จริงๆคลิปนี้นะมันไม่มีอะไรมากหรอกเว้ย คือผมอ่ะได้รับ mission หรือเรียกง่ายๆว่าคอนเทนต์มาจากเพื่อนโดยให้เอาแกล็กไปเล่น และใช้แกล็กสาย damage ไปเล่นและขัดขวางคู่รัก ซึ่งในการตามหาคู่รักเว้ย ถ้าเล่นโซโล่มันหาไม่เจอหรอกเว้ย มันเลยต้องเล่นคู่ผมเลยเชิญเพื่อนมาหนึ่งคน แล้วประเด็นคือแทนที่จะได้ไปขัดรักใช่ไหมมันดันมาเจอกับแก๊กรุ่นพี่และแวนรุ่นน้องที่เพื่อนผมก็เล่นแวนเหมือนกัน ความฮาจึงเกิดในคลิปนี้ เอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าเว้ย เราไปปะทะคารมกับเขาหน่อยไหม
เจอแน่ฟิล์มเจอแน่ใช่ใช่เจอแน่
เราเจอของจริงฮะ เปลี่ยนใจแล้วนัด เราล็อกหัวแก๊กดีกว่ามา หรือจะโดนเขาล็อกวะ
อ๋อ ค้างค้าง
ดีครับ แก๊กรุ่นพี่
ไม่ไปบนเหรอพี่ไม่ไปบนเหรอ
อ๋อไม่ไปกลางก่อน ดีครับแก๊กรุ่นพี่
ดีครับแจ็คพี่
และทำไมนัดมากลางนี่
เข้าไปบนแล้วไป
ไม่เป็น
เอาเขาเล่นอยู่ล่าง
เอลดันดอร์
ดีค่ะอ้าวผู้หญิงผู้หญิงเหรอพี่
ฟืบ ระวังซะ
แก๊กหญิงหรือจะชื่อหรือจะสู้แก๊กชาย
นี่ไง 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 เอาตัวนี้ จ่ายได้เมนหน่อยดิคิกซี่จ่ายได้เมนหน่อยจ่ายได้เมนหน่อย ฮู้ฮู้ฮู้
อ่า
จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
สงสารนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องสงสารมากหรอก
อ่า
ตุบปุบปุ๊บ ผมหิวไปหน่อยขอโทษครับ นัดมาไม่ทัน
ขอโทษอ่า
นัดขอลบแวนรุ่นน้องดินัด ขอลบแวนรุ่นน้องสิ ฮะ ตอนนี้นะฮะมีเอลดันดอร์ ชุดเอลดันดอร์ครับเอลดันดอร์ เฮ้ยกระทืบกระทืบกระทืบอ่ะไม่เป็นไร
ไอ้ไอ้ ไอ้
ไปไหนครับแก๊ก
เอ้า กูสาฟิกตามพี่แก๊กไป
สี่ โดนระเบิดแก๊กตายขอบคุณมากครับ
อ่า อย่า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 
กำลัง
อย่าอย่าอย่า
ระวังนะครับแก๊กตัวนี้ฉุดแม่นนะครับแก๊กตัวเนี้ย
กี่บาทแล้ว
แก๊กรุ่นพี่รังแกแก๊กรุ่นน้องอ่ะ อุ้ย
ยังนะรู้สึก
เนี่ย สามตัว เกิน ขอร้องเห็นใจแทงบ้าง ขอโทษ ติดคลิป นี่เนี่ย อุ้ยไม่ถึง
อุ๊ย ปักแรงยังอ่ะ
ผมกลับก่อนครับแก๊กรุ่นน้องเลือดน้อยฮะ
แวนเขาเล่นสายเวทอ่ะ
อุ้ย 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 ไอ้แก๊กรุ่นพี่คนนี้มันตึงจริงๆรอบนี้มีล้างครับไม่ต้องกลัว นะดูดเอาแวนเอาแวน นัด เอ้ยเกินนัดเกินนัดสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งแบบเนี้ย
ขอบคุณ อุ้ยไม่ได้ ขอแวนตึง
ตึงๆอ่ะ
ๆเพราะแกรุ่นพี่อยู่
เอาตัวนี้ แก๊กรุ่นพี่ ตุบไม่โดนโดน
ตัว มันไม่ถึง
ปึ๊บ นี่เนี่ยกระชากมาแก๊กตึงๆอ่ะตึงๆ
รุ่นพี่จะชนะเอ้ยรุ่นน้องจะชนะรุ่นพี่ได้ไหม
ตีไปดีมาก
รุ่นพี่
รุ่นพี่อ่ะ
เอาบ้าป้า
น่ะ
อาเลนทออยู่แถวนี้
แบบเนี้ย อุ้ยต้องหลบเลยเหรอ กระทืบฟอร์เรนได้เลยครับมันอยู่ตัวเดียว นี่เนี่ย ไม่ถึง
พ่อเล่นไปไหนอะพ่อเล่น
เอาอะไรอะมาทำอะไรอ่ะ ปกป้องยากเกิน
อุ้ยจ้า ฮ่า
ฟิกฟรีขอบคุณมาก
เป๊ป
อะไร
ขอกำลังเสริม
จัดไปไม่แต่ว่าเนี่ยตอนนี้เลนกลางประสบปัญหา อยู่เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เอาละฮะเรามาดูฮะ เรามาดูแวนรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะโอ้โหตายคู่นะฮะ ไปไหน
เออสวัสดีครับเอารุ่นน้องเอา
หมอบ รุ่นน้องสังหารหมู่ ไปไหน
ผมว่าฟาเดอร์
คิกซี่เวิร์เมื่อกี้ หุยหุย
ยุยก็แรงเกิน
โอ้
เอามันเอามาดิ
อ้าวกระทืบมันกระทืบมัน ตายอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ซานิสไล่เก่งขนาดนั้น เรามารอรับ
เออ
อะไรเนี่ย
เอาเว้ย
เอา
เอ้ย
โอ้ยหนืดหนืดหนืดมากหนืดมากหนืดมาก
แล้วมากระทืบเขาอย่าโดน อุ้ย
โอ้โอ้ล่าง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 พี่ชายล่างพี่ชายล่าง อุ้ยชิบหายละ อืมอืมอืม
เล่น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 
นี่เนี่ย ไปจบ จบได้ไหมไม่ได้
ไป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 
อุ้ยเชี่ยเปิดแบบเปิดพุ่มหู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 ถอย
นี่ครับวันนี้
คงจะมีเธอ ฮะตายเลยเหรอ
แก๊งลูกพี่แก๊งลูกพี่แก๊งลูก
แล้วแก๊กรุ่นพี่แก๊กรุ่นพี่กระทืบแก๊กรุ่นพี่
อ้าววัยรุ่นน้องอยู่กันละ
อ่ะ อ่ะไปดันเลย ดันเลย ดันโอ้โหฟิกเลยเมื่อกี้ฟิกเลย แวนรุ่นพี่ตัวนี้แม่งแรง ดีอ่ะอุ้ยไม่ได้อ่ะ
วัยรุ่น วัยรุ่นพี่หมด
ยืนรุ่นพี่
เรียกอุ้ยทำไม
เรียบร้อยไปละ เอลดันดอร์มันไล่เอลดันดอร์มันไล่ มันไล่ กูว่าละ
นั่นไง
นี่ไงโดดสวนไง รุ่นพี่ก็เล่นกันแบบนี้เอ้ยรุ่นน้องก็เล่นกันแบบนี้ ตีเนี่ย ผมไม่กลัวโดนฉุดผมไม่กลัวโดนฉุดอะ ขอโทษ ขอโทษ ไม่มีใครเห็น ฟิกอะ ไม่มีหน้าละไม่มีหน้าละ
ใครอ่ะเราเป็นรุ่นน้องไม่ใช่เหรอ
คุณเป็นแวนรุ่นพี่นะ ถึงผมจะเป็นแก๊กรุ่นน้องแต่คุณเป็นแวนรุ่นพี่อะ
อ๋อเขาไม่ชอบดีดักแต่เขาชอบดัก
อ้าวเรียบร้อยไง เรียบร้อย ล้าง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 กระทืบแก๊กรุ่นพี่กัน
อุ้ย
เฮ้ยได้นะ
วิ่งมาโดน วิ่งมาโดนยุ่ย
กูเกินนัดเกิน
ตาม
เกินไปบางที
ตามคนนี้กันนะครับ
อ่ะไปจบตีป้อมเลย
เอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ย
ฮะ ขยะเกิน ไปจบละแก๊กรุ่นพี่
ได้คลิปบางอย่างนี้
ได้แหละ ได้แล้ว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 